ใครที่มีปัญหานะครับในการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ในแอปทางรัฐนะครับ ที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ และแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ นั่นคือไม่สามารถยืนยันเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีการตรวจสอบนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับว่าเป็นเบอร์ที่เราใช้บัตรประชาชนของเรานะครับ ลงทะเบียนเองหรือเปล่านะครับ หลายคนนะครับใช้เบอร์ของลูกนะครับ หรือว่าหลายคนให้คนอื่นลงทะเบียนให้นะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ทุกคนนะครับ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ไม่ผ่านนั่นเองครับผม และมีวิธีการตรวจสอบไงไปดูกันเลยครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับ ในการซื้อซิมใหม่นะครับ หรือเบอร์โทรใหม่นะครับ จะต้องนะครับลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็ต้องสแกนใบหน้าของเราทุกๆ ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถลงทะเบียนได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกเบอร์โทรนะครับจะสามารถนะครับตรวจสอบข้อมูลได้นะครับว่าเบอร์นี้เป็นของใครลงทะเบียนนะครับ ผมอาจจะไม่สามารถนะครับบอกชื่อเต็มๆนะครับ หรือเอาโลโก้ของเขามาแปะให้ดูได้นะครับ เพราะว่าอาจจะผิดกฎระเบียบของ Facebook เขานะครับ แต่ว่าทุกคนสามารถนะครับเข้าใจได้แน่นอนนะครับ ค่ายมือถือค่ายแรกนะครับ นั่นก็คือค่ายตัวดีนะครับ รหัสที่กดนะครับ ก็คือนะครับดอกจันนะครับ102สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับผม ค่ายมือถือตัวที่2นะครับ นั่นก็คือค่าย A นะครับ รหัสที่กดก็คือนะครับ ดอกจัน161สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับ ส่วนค่ายมือถือค่ายสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือตัว T นะครับ ค่ายสีแดงนะครับ รหัสที่กดก็คือนะครับ ดอกจัน153สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับ ระบบนะครับจะส่งข้อมูลมาบอกเราทาง SMS นะครับ แล้วก็รูปแบบในการบอกนะครับ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับบางค่ายนะครับอาจจะระบุ 4 ตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ หรือบางค่ายนะครับก็อาจจะบล็อก 4 ตัวไว้นะครับ นั่นก็คือบอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเกือบทุกตัวนะครับ แต่ว่าจะบล็อก 4 ตัวไว้นั่นเองครับผม ตามภาพที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมส่งต่อคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปดีๆต่อไปครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ